กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะ ใครชอบเกมคอนอกนะมาแล้วนะจ๊ะจัดทีมต่อสู้งานดีนะหลายเส้นแนวจีนนะครับห้ามพลาดเลยนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพ มีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมเร็ว store ไทยใหญ่มีทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves ไซโซโลคาบา พับจี Free Fire เอาวิมชั่นทุกวันหงไข่เสเลือก Genshin Impact จากวันแล้วทุกเวอร์ชันนะฝากด้วยสำหรับ Arknights Endfield นะฮะแพ็ค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ ลดไปตั้งหกร้อยนะใครจะเติมแพ็คไหนแล้วแต่เติมเยอะกว่านี้ก็ยิ่งถูกนะฮะก็ต้องโอท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปที่นำนะ ว้าวแจกห้าดาวหกดาวเลยเหรอเอ้ยห้าดาวนะ ก็จะเป็นแนว idle จัดทีมต่อสู้นะฮะ ก็จะมีการวางตำแหน่งนิดหน่อยนะฮะเป็นเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ ใครชอบแนวเกมจีนจัดทีมต่อสู้ไม่ควรพลาด ดาวน์โหลดได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปต่อ vpn สิงคโปร์นะฮะ อืม ช่วงต้นต้นต้นก็ ฟิลิปปินส์เอ้ยใช่อะไรนะเออฟิลิปปินส์มาแรงนะ นี่ store สิงคโปร์เปิดตัวบ้างครับ แต่เราคนไทยชาวไทยก็ <laughs> รอ store ไทยไม่มาเลย นานจัด เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยนะ thank you for you สำหรับ ชาว global นะแล้วก็ชาวเอเชียด้วยนะครับ ที่กดไลค์กด sub ให้นะ อันนี้ก็เหมือนทั่วๆไปครับก็รับ นี่แล้วก็ภารกิจต่อไปครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบกของเรา นี่เขาสอนให้เราทำอะไรเราก็ทำนะ ฝึกไว้นะครับเวลาเล่น store นอกเพราะมันจะมีเกมใหม่มาเรื่อยๆ ภาษาไม่ใช่ภาษาไทยก็ฝึกไว้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็รอไทยอย่างเดียว แต่ของผมอะชอบเล่นนอกไว้ก่อน เป็นมานานแล้วผม อันไหนที่ผมชอบอะผมจะเล่นเลยถ้าระบบดีนะ เล่นสองระบบนะ พอรู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันก็มาไทยนะ อย่าง Star Savior นี่ก็ อ่าส่องส่องไว้แล้วนะ ระบบก็ไปลองมาหมดแล้ว ผมว่าจะโหลดกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ ไม่หรอกเดี๋ยวเราเปิดไทยเลยดีกว่า เสียเวลา นี่อันนี้ดีนะ นี่ครับได้มาแล้วปึ๊บนี่ กดรับตรงนี้เปรี้ยงเขาให้นะครับ ได้ของไป อืมจำไว้นะไอคอนอ่าอยู่ที่หลังหลังคานี้นะอะไรเงี้ย อ่าเปิดไปสิบใบแรกครับผมน่าจะเป็นตัวแจก มังกรคำรามหุ้ยแจกอะไรให้มันเนี่ย อะไรก็ก็ต้องรับไปก่อนนะครับผมสโตสิงคโปร์นะฮะ อย่าไปผวนให้เพี้ยนนะ <laughs> สิงคโปร์นะ อ่านี่ครับสองขีดห้า ก็ใช้เราไปสองขีดห้าแล้วก็ไปครับผม นี่เอาลงมาครับผม มีบัฟธาตุสี อ่า ผมว่าไม่ใช่แสงนะดินอาจจะเหมือนดินนะประมาณนั้น เนี่ยดินเนี่ยมันจะมีเขียวดินม่วง ไฟแสงเนี่ยประมาณนี้ ลุย โห อันนี้ไม่รู้ว่าลงมันเป็นก้อนเลย <laughs> ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งเพียบเลยดูศัตรูแม่งมีกระจึกหนึ่งนะ ก็จะเป็นเกมแบบเหมือนวางวางในตารางครับแล้วก็มีจัดทีมต่อสู้อย่างเงี้ยประมาณนี้ ตะกี้ผมก็ตกใจนะ ลงมาซะอื้อเลย เนี่ยดูดิ นี่พวกเราเพียบเลยนะเนี่ยหาว่าไป เนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดเก้าตัว โอ้จะไม่ชนะได้ไงครับ ก็เหมือนเราเป็นเซียนนะครับแล้วก็วางหมากเห็นไหม เนี่ยหมากที่เราวางเนี่ย นั่นแน่ โอ้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผม ลงได้อีกไหมไม่ได้ เนี่ยเจ็ดตัวลุมนู่นนะครับฝั่งตรงข้ามสามตัวเนี่ย โอ้แต่ตัวที่มันแจกมาเก่งมากเลย แรงด้วย โค้ชก็ยังไม่มีนะก็เล่นเพียวๆไปก่อน เนี่ย ก็ลองดูครับเกมใหม่ บางคนก็ไม่โหลดนะเสพ gameplay <laughs> ดูแล้วโอ้ไม่เอาเลยพี่ผม ผมดู gameplay อย่างเดียวดูพี่เล่นดีกว่าดูพี่พากย์ดีกว่า เออ ว่าผมจะไปมุดผมลำขี้เกียจ เมียไม่พออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยน้องเข้ามาดูพี่ก็ดีใจแล้ว ก็ขอให้คนที่มาดูคลิปแล้วก็ มีความสุขความเจริญนะครับ อืมเพลินตาแล้วก็ ถูกหวยเบอร์ เดินทางปลอดภัยไปที่ไหนก็ ขอให้สนุกสนานทุกที่นะฮะ เจริญก้าวหน้าทุกท่านเลยนะปีใหม่แล้วจะวาเลนไทน์ด้วยซ้ำไปนะ ใครโอหักก็มาอยู่ <laughs> มาระบายกับผมตอน stream ได้นะ พวกผมก็ไม่เอาแฟนเหมือนกันนะ ชีวิตผมไม่ไม่ต้องการแล้วนะ ไม่รู้จะเอามาเพื่ออะไรนะ อืมถ้าไม่ขยันจริงก็ ไม่ไม่เอามาให้ ให้ให้มีปัญหานะครับเนาะ อืม สายอย่างเรา ยำลาตีซื้อกินดีกว่า โอ้ นี่ครับตัว artwork โมเดลสวยอยู่นะ ก็ค่อยๆเล่นไปครับเพลินๆสำหรับเกมนี้ก็ใครอยาก ลองอยากแจมก็ store สิงคโปร์นะครับ ต่อ วี พี เอ็น แม่งโคตรง่ายนะครับ ใครเคยอยู่ช่องผมอะผมสอนจนแบบ ต่อจนแบบ กระหน่ำเลยนะ แอล ดี Player มันต่อง่ายครับ แต่บางทีมุมมูเนี่ยต่อยากยากนะ ก็ดูเอาแล้วกันชอบไหม สาย สายจีนนะครับสาย มาเล ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ ใครดูคลิปผมอยู่ก็โหลดได้เลยฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม ต่อ วี พี เอ็น สิงคโปร์นะครับประมาณนั้น ก็ยังไงฝาก กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ช่องผมมีแต่เกมไม่ต้องห่วง นี่เอานี่ลงไปเลยครับผม กระจายตำแหน่งได้นะไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะประมาณนี้ ก็เอาไปลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเกมใหม่วันนี้เผื่อใครเบื่อๆเนาะก็ ต่อ วี พี เอ็น สิงคโปร์แค่นี้นะ อืม ใครไม่ดูคลิปก็ไม่รู้ต่อ วี พี เอ็น สิงคโปร์ผมขี้เกียจตอบเลย <laughs> ที่ผมจำไม่ได้หลายเกมนะเจอกันใหม่คลิปหน้า เกมดีต่อ วี พี เอ็น สิงคโปร์ย้ำนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับ